ดีไซน์ให้พามาซื้อสระเป่าลมนะคะได้แล้วค่ะนี่ ดีไซน์เลือกเป็นแบบขนาดนู้นนะคะ799นะคะทุกคน
เหมือนอันนั้นเลย
เป็นสีฟ้าเนาะแล้วก็นี่เลยซื้อที่สูบลมด้วยไปเดี๋ยวเรากลับไปถึงบ้านเราไปสูบกัน
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ แม่กุ้งก็อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะนี่ก็พาดีไซน์มาเที่ยวบ้านยายนะคะ ทุกคนและตอนนี้นะ ดีไซน์ให้พามาซื้อสระเป่าลมนะคะ เพราะว่าที่บ้านยายร้อนเนาะแล้วก็ดีไซน์อยากเล่นน้ำนะมาเดี๋ยวมาดูกัน นี่มีสระเป่าลมเยอะเลยนะทุกคนมีหลายแบบเลยนี่ นี่อันใหญ่ อันนี้อันเล็กลงมาอันนี้ก็ขนาดกลางเนาะสีส้ม มีสีฟ้าด้วย อันนี้เป็นสีเหลืองแบบนี้ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจไซส์นี้ ไซส์นี้ดีกว่าดีไซน์ไซส์นี้ไหมลูก นี่มากับพี่น้ำมนต์พี่น้ำเหนือนะคะทุกคน
นี่เหรอ
เนี่ยไซส์กลางนี่ไหม
เอาได้กลาง
เดี๋ยวถามแม่ค้าก่อน
สูงนะสูงมาก
เราใส่น้ำไม่เยอะอยู่แล้วแหละแต่เราให้มันแบบกว้างหน่อยก็โอเคแล้วใช่ปะ ไหนคะ อ๋อฮูลาฮูปอะคะ เอ้ยใช่ อันใหญ่ นี่ไงเหมือนที่แม่เล่นอยู่ใช่ปะ อ่ะดูดิถามสิอันนี้เท่าไหร่คะ อันข้างหน้านี่ค่ะ
799
ได้แล้วค่ะนี่ ดีไซน์เลือกเป็นแบบขนาดนู้นนะคะ799นะคะทุกคน
เหมือนอันนั้นเลย
เป็นสีฟ้าเนาะแล้วก็นี่เลยซื้อที่สูบลมด้วยไปเดี๋ยวเรากลับไปถึงบ้านเราไปสูบกัน นี่ดีไซน์เลือกแบบนี้นะคะทุกคนสีฟ้าขนาดกลางนี่นะ ได้ไหมมาใส่รถเลย ตอนนี้เราก็ได้สระเป่าลมมาแล้วนะไปเดี๋ยวเราจะกลับไปเป่าที่บ้านกันนะคะไป ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะนี่ตอนนี้อยู่บ้านพี่น้ำมนต์พี่น้ำเหนือนะและตอนนี้ทั้ง3คนก็ช่วยกันเป่าสระเป่าลมอยู่นะคะทุกคน
เอาเอง
เป่าเองด้วยใช่ไหมช่วยกันเติมลมอยู่นะคะ
แล้วแหละ
<laughs> มันคว่ำลงนี่เดี๋ยวหนูต้องเติมชั้นข้างล่างกันอีก
พอ
เติมยังเติมยัง
พอแล้วเหรอ
พอแล้วเหรอ
ปิดเครื่องน้ำมัน หลังห้อง
<laughs> เดี๋ยวช่วยกันพลิกมันขึ้นมาแล้วก็สูบอีกชั้นหนึ่ง
อันนี้มันไม่แข็งแรงอยู่เลย
เวลาเดี๋ยวค่อยเติมใหม่โอ้ยจุกออกจุกรุดจุกรุด
เดี๋ยวค่อยเป่าไง
ลมออกลมออกเป่าใหม่เลยเป่าใหม่
เป่าไหมเป่าไหมเป่าไหม
แฟบไปแล้วเนี่ยแฟบไปแล้วเป่าใหม่เลย ว้าวเป็นไงคะดีไซน์ใหญ่ไหม
ว้าว
โอเคแล้วเนาะ
พอ ฉันหนีบ้าง
โอเคได้แล้วหนึ่งชั้น
โอ้ย
ต่อไปชั้นที่สอง
ลำบากลำบน
เข้าไหมโอเคเข้าแล้ว
ใจ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้สระของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะนี่โอ้โหดีไซน์เปลี่ยนชุดแล้วเหรอคะ ว้าวจะเล่นน้ำอะไรใช่ไหมคะตอนนี้เราก็เปิดน้ำแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวรอให้น้ำเยอะๆก่อนเนาะ
เรียบเท้าเนี่ยนะ
ว้าว โอ้น้ำเยอะแล้วเหรอคะ โอ้โหอันนั้นดีไซน์หลับแล้วเหรอ <laughs> นี่นะคะทุกคนสงกรานต์ปีนี้นะแม่กุ้งก็พาดีไซน์มาเที่ยวบ้านยายที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะทุกคนและวันนี้นะก็มาเล่นน้ำกันที่บ้านพี่น้ำมนต์น้ำเหนือนะคะวันนี้วันที่อะไรเนี่ย
วันที่ 22
12วันนี้วันที่12นะคะนี่เล่นน้ำสระเป่าลมกันนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเล่นสระน้ำหรือเปล่าเขาไม่ให้เล่นนี่ ใช่ไหมเขาไม่ให้เล่นสระน้ำเขาให้เล่นน้ำในบ้านตัวเองแต่เขาไม่ได้ให้เล่นสระน้ำ
นี่ไง
<laughs> อ่ะโอเคเล่นไปเลย
สาดอันนี้ก็ได้
อ่ะเล่นกันเลยค่ะโอเคนี่นะคะทุกคนวันนี้นะคะแม่กุ้งก็พาดีไซน์มาเล่นน้ำกับพี่น้ำมนต์พี่น้ำเหนือที่บ้านยายที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะทุกคนไปสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยบ๊ายบายค่ะ